สวัสดีครับท่านผู้ฟัง จะมีใครสักกี่คนที่รู้ว่า การที่เรามีแผ่นดินอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ได้ เพราะราชวงศ์จักรี ที่ท่านช่วยกันปกปักรักษาแผ่นดินจนสุดกำลัง แผ่นดินที่ต้องแลกมาด้วยเลือดและหยดน้ำตา พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์รัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรี พระองค์คือกษัตริย์ชาตินักรบผู้ไม่เคยปราชัย ท่านคือผู้ที่สามารถขับไล่กองทัพศัตรูที่มีมากมายถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน นาย ซึ่งสยามมีเพียง เจ็ดหมื่น นาย แต่กลับพลิกชนะได้ และสามารถป้องกันเมืองได้ถึง เจ็ด ครั้ง ทำให้เรา รอดพ้นจากการรุกรานของพม่า ด้วยพระปรีชาสามารถทางด้านการรบของท่าน สยามไม่เคยรบแพ้เลยสักครั้งเดียว และนอกจากเราไม่เสียเมือง กลับยังได้เมืองจากพม่าเพิ่มอีกมากมาย เพราะท่านคือผู้ที่สามารถตียึดอาณาจักรล้านนา จนมี แปด จังหวัดภาคเหนือในปัจจุบันให้คนไทยได้อาศัย แม้พม่าจะพยายามตีคืนอย่างไร ก็ต้องพบกับความพ่ายแพ้กลับไปทุกครั้ง ท่านคือผู้สร้างแผ่นดินได้กว้างใหญ่ที่สุดตั้งแต่มีสยามมา เรามีแผ่นดินจรดประเทศจีน ประเทศลาว และกัมพูชาทั้งประเทศ คือประเทศราชภายใต้การปกครองของสยาม ขณะที่มาเลเซียเป็นของเราเกือบทั้งหมด ท่านคือกษัตริย์ผู้สร้างแผ่นดินให้เราอย่างแท้จริง พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม ผู้ไถ่แผ่นดิน รัชกาลที่สามเริ่มรับรู้ผลความชั่วร้ายจากชาติตะวันตกว่าอันตรายแค่ไหน จากสงครามพม่ากับอังกฤษครั้งที่หนึ่ง พม่าแทบสิ้นแผ่นดิน เพราะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้สงครามอย่างย่อยยับแก่อังกฤษ ต้องเสียกำลังพลและเงินค่าใช้จำนวนมหาศาล เพื่อแลกกับเอกราช ซึ่งรัชกาลที่สามรู้ดีว่าพม่าโดนอะไรมาบ้าง การใช้กำลังเข้าต่อต้าน คงไม่ต่างจากพม่า ท่านและราชวงศ์จึงได้สะสมเงินมาโดยตลอด โดยการเอาเงินจากการค้าสำเภาจีนและชาติตะวันตกใส่ถุงแดง เรียกว่าเงินถุงแดง โดยท่านจะบอกราชวงศ์ทุกคนว่าเงินถุงแดงนี้จะเอาไว้ไถ่บ้านไถ่เมืองจากพวกฝรั่ง หากทำการค้าขายกำไรให้ช่วยกันระดมมาใส่ในถุงนี้ และก่อนท่านจะเสด็จสวรรคต ท่านได้สั่งเสียว่าการต่อไปภายหน้า การศึกสงครามข้างหยวนข้างพม่า ก็เห็นจะไม่มีแล้ว จะมีอยู่ต้องจ่ายค่าพวกฝรั่ง ให้ระวังให้ดี อย่าให้เสียทีแก่เขาได้ ซึ่งการเสียเหมือนท่านมองเห็นอนาคตได้ เพราะหลังจากนั้นพม่าและยวนก็ล่มสลายให้กับฝรั่งจริงๆ จนสิ้นราชวงศ์และสยามต้องใช้เงินถุงแดงทั้งหมดเพื่อแผ่นดินจากพวกฝรั่งจริงๆ สมเด็จพระปิยมหาราชรัชกาลที่ห้า ผู้ปกป้องแผ่นดินให้คงเอกราช นอกจากท่านจะเป็นผู้นำความเจริญให้กับสยามมามาก จนเป็นประเทศที่เจริญอันดับต้นๆของเอเชียในยุคนั้น ขณะที่ญี่ปุ่นต้องมาขอดูงาน แต่พระคุณที่ยิ่งใหญ่ ที่เราไม่อาจลืมเลือนได้เลย ท่านคือผู้ปกป้องแผ่นดินสยามให้ยังคงเอกราชไว้ในยุคของท่าน เป็นยุคของการล่าอาณานิคมทั่วโลก ต่างต้องตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก และสยามก็เช่นกัน เราโดนรังแกมามากมาย โดยสารพัดกลโกง ทำให้เราต้องสูญเสียดินแดนไปอย่างน่าเจ็บใจ เพราะชาติฝรั่งทำทุกทางหมายยึดประเทศเราให้ได้ ดินแดนที่เราสูญเสียไปมีมากมาย ถึงหนึ่งประเทศครึ่ง หากเทียบกับดินแดนที่ยังคงเหลืออยู่ในปัจจุบัน และเราต้องสูญเสียเงินจนหมดพระคลังในการถ่ายประเทศคืน และมีแนวโน้มจะสูญเสียอย่างต่อเนื่อง ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงหาทางแก้ด้วยสัมพันธ์ทางการทูต ไปเยือนฝรั่งและยุโรปหลายประเทศ เพื่อให้ไทยเป็นที่รู้จักการประชาคมโลก จะได้ไม่มีใครกล้าเอาเปรียบเราได้อีก แล้วได้ผลจริงๆ เพราะหลังจากนั้นก็ไม่มีใครจะเอาเปรียบเราได้อีกเลย จนเป็นเพียงแค่ห้าประเทศของโลกที่ไม่เสียเอกราชให้ชาติตะวันตก จะมีใครสักกี่คนที่รู้ว่าแผ่นดินที่เรายืนอยู่ตอนนี้ต้องแลกมาด้วยกับเงินส่วนพระองค์และเงินของราชวงศ์ทั้งหมด เงินทอนที่สูญเสียความเจ็บปวดและน้ำตาของท่านพระปิยมหาราช ท่านยอมเสียสละได้เพื่อให้ประเทศได้คงอยู่ไว้ จนมีบทความหนึ่งที่ท่านลงพระหัตถ์ช่วงเสียพระทัยจนประชวรนานนับเดือน เหตุเกิดจากการสูญเสียดินแดนได้ว่า ฉันรู้ตัวชัดอยู่ว่า ถ้าความเป็นเอกราชของกรุงสยามสิ้นสุดเมื่อใด ชีวิตฉันก็คงสิ้นสุดไปเมื่อนั้น ปัจจุบัน หลายบ้านบูชาท่านเป็นสมมติเทพ เป็นว่าท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้รวยทำให้ชีวิตเจริญ แต่จะมีใครสักกี่คน ที่บูชาท่าน เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ช่วยให้เรามีแผ่นดินอยู่ได้ตลอดจนทุกวันนี้ เพราะรู้หรือไม่ว่า หากเราต้องสูญเสียเอกราช เราจะมีสภาพเช่นไร การเสียเอกราช เราอาจต้องมีประชากรล้มตายนับล้าน ลาว เขมร และเวียดนาม ต้องสูญเสียเอกราชให้ฝรั่งเศส ทั้งสามประเทศต้องต่อสู้ดิ้นรน สู้กับฝรั่งเศสนานหลายสิบปี เพื่อกอบกู้เอกราชของตัวเอง ซึ่งเอกราชที่ได้มาต้องแลกกับความสูญเสียชีวิตของประชากรไปหลายล้านคน แม้ประกาศเอกราชสำเร็จแต่ภายในประเทศยังต้องแข่งแย่งชิงอำนาจกันเอง เพราะสูญเสียการปกครอง จนเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ขึ้น ประชากรต้องล้มตายไปหลายล้านคน และในที่สุดประเทศรอบๆของเราทั้งหมดก็ตกเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ทั้งหมด พม่า ประเทศที่ยิ่งใหญ่ในอดีต ทำให้ไทยต้องสูญเสียกู้อิสรภาพถึงสองครั้งสองครา ที่ปัจจุบันควรเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่แห่งเอเชีย แต่ปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรเราก็รู้ดี นี่คือผลจากการสูญเสียเอกราช เราเป็นไทยได้ในทุกวันนี้ ที่พวกเราเกิดมาได้ เพราะบรรพบุรุษของเรา รอดพ้นจากความตายในสงครามที่ไม่ต้องเกิดขึ้น บรรพบุรุษของเรา รอดพ้นจากการฆ่ากันเอง รอดพ้นจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มาได้ เพราะเหตุผลเดียวนั้นคือ เราไม่เสียเอกราช หากบรรพบุรุษของเราสูญเสียไปในสงคราม คงไม่มีพวกเราหลายๆคนเกิดมานี้ นี่คือพระมหากรุณาธิคุณพระองค์คือ องค์เหนือหัวผู้มอบชีวิตให้กับพวกเรา มีพวกเราและมีไทยทุกวันนี้ได้ เพราะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คุ้มเกล้าช่วยเหลือพวกเราทุกคนเอาไว้ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า พระองค์คือราชาหนึ่งเดียวในโลกที่ประชาชนเรียกว่าพ่อ ท่านคือกษัตริย์ผู้นั่งจับเข่าคุยกับประชาชนบนพื้นดิน และในโลกนี้คงไม่มีพระราชาพระองค์ไหนที่ต้องยอมตรากตรำลำบากพระวรกายได้เท่ากับพระองค์ พ่อของเราที่แห่งใดที่มีความเจริญไปไม่ถึง ท่านต้องเสด็จไป แม้เหนื่อยยากลำบากแค่ไหน ท่านก็ต้องไป เพื่อให้ประชาชนมีอยู่มีกิน จะมีราชาที่ใดในโลก ที่ต้องปาดเหงื่อตากแดด ที่ต้องทำเพื่อประชาชน ได้เท่ากับพ่อหลวงภูมิพลของเรา อย่างพระราชดำรัสที่ท่านเคยบอกไว้ว่า ข้าพเจ้าเป็นกษัตริย์ แต่หน้าที่ของข้าพเจ้าไม่ใช่หน้าที่ของกษัตริย์ เป็นสิ่งที่ยากที่จะระบุ ข้าพเจ้าเพียงแค่ทำสิ่งต่างๆ ที่ข้าพเจ้าคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย ซึ่งทั้งหมดนี้พิสูจน์จนได้แล้วว่า ไทยอาจไม่ใช่ประเทศที่ดีที่สุด แต่เรามีกษัตริย์ที่ดีที่สุดในโลก ได้เวลาแล้วที่เราจะลุกขึ้นมาทำความดีตามคำสอนพ่อ เพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินต่อทางราชวงศ์จักรี ด้วยสำนึกกตัญญูรู้คุณ ที่พวกท่านทำให้เรามีแผ่นดินอยู่ มีอยู่มีกินได้จนถึงทุกวันนี้ กองพันปฏิบัติการจิตวิทยา ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่เป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ที่ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ นานับประการ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ปวงชนชาวไทย กองพันปฏิบัติการจิตวิทยา หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ